ตำรวจชุดสืบสวนมุกดาหารร่วมฝ่ายความมั่นคงกอรมนมุกดาหารเข้าปิดล้อมจับกุมขบวนการค้ากัญชาข้ามชาติโดยมีเครือข่ายฝั่งประเทศเพื่อนบ้านลักลอบขนกัญชาอัดแท่ง สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมข้ามโขงส่งให้เครือข่ายเป็นชาวไทยถูกเจ้าหน้าที่จับกุมสองคนคารถเก๋งคือนายพรสวรรค์หรือตุ่มตามศรีมุกดาอายุ ยี่สิบเก้า ปีและนายณรงค์ฤทธิ์หรือหมีโพธิคารอายุ ยี่สิบสี่ ปีตรวจค้นภายในรถพบกระสอบขนาดใหญ่ตรวจค้นด้านหลังกระโปรงท้ายรถพบอีกสามกระสอบจำนวนหกกระสอบบรรจุกัญชาอัดแท่ง พันด้วยพลาสติกใสลักษณะเป็นแท่งซึ่งมีน้ำหนักแท่งละหนึ่งกิโลกรัมรวมทั้งหมดจำนวนสองร้อยสี่สิบแท่งมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างขนกัญชาจากเจ๊คนหนึ่งซึ่งเป็นนายทุนอยู่ที่บ้านแพงจังหวัดนครพนมเจ้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางกัญชาส่งสารวัตรสอบสวนสภ.ว่านใหญ่เพื่อขยายผลการจับกุมกลุ่มนี้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป